ก่อนเราจะเริ่ม รุ่นประชาชนนะครับ เราจะมี ยิง3คะแนนนะครับ เป็นการสนับสนุนจากพี่เอิมนะครับ อะไรล่ะ ลืมชื่อเลยเห็นไหม โคราชขอนแก่นเก็บกวาดนะครับ เป็นสปอนเซอร์มานะครับ ลูกละ100 บาทครับผม
เอกไปเร็ว
3แต้มลูกละ100 บาทนะครับ ทั้งหมด4ลูกครับ4ลูก ยังครับจบU12ครับ สตาฟนะครับ สตาฟสลับกันนะลูกแล้วมากินข้าวด้วย อันนี้15 ปีนะครับ สนามที่2นะครับ แก่นนครซีนะครับ กับทีมก็อดซิลล่านะครับ เอา อันนี้ก็ได้สีส่งให้มือหลังดอก แลกกันกับเสียจะเลือกเอาเสือกับกล้องเราเอายัง ได้ไม่ใช่ปัญหา เชิญทางนี้ครับ จับอะไรครับ
น้องเอกน้องเอก โอ้ยเขาจับใครหล่นเนี่ย ฮะ ของกูเหรอ หล่นเลยอ่ะ
เขาบอกเขากินแล้ว เขาโกหกแม่ อันนี้ของกูไม่กินอันนี้น้องเอกกินแม่ถามบอกกินหรือยังกินแล้วครับกินแล้วกลัวแม่ดุว่าไม่กิน เดี๋ยวจะให้กินต่อเดี๋ยวให้กินต่อ
เดี๋ยวแจกไม่หมดนะพี่อ้นเนาะเดี๋ยวแจกไม่หมดเนาะ ฮะ อยากมี moment อะไรครับ อ๋อ ธรรมดา เอา
เปิดในนั้นอะฟัน เปิดในนั้นเปิดในเอาไอ้ตุ๊กตา
แยม
บ้านไปกูไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ปล่อย
ไม่เป่าด้วยผมเปล่า
แข่งอีกไหมเนี่ยกัน
หรอก
พรุ่งนี้กี่โมง แล้วแข่งที่ไหนที่เวียงใช่ไหม
เจ๊สู้
น้ำใคร
ดูเห็นเหรอ
ชนะไหม
ทำอะไร
ชนะหมด
เจอใคร
ไปกลับบ้านกัน เจโรนัลโญ่ใครอ่ะ เจโรนัลดินโญ่อ่ะ
สนด้วย บ้านเย็นยังไง นี่
จะบาลที่กาย เดี๋ยวเขาไม่แข่งคือ3 แต้ม
กูด้วย อะไรนะ ไม่ตายถ้าไม่ตาย
เฮ้ย เดี๋ยวเกมหน้ากูปั้นมึงอย่างเดียวเลยเนี่ย
เดียวไอเดียว2 แต้มไอเดียว2 แต้ม2 แต้ม
โอ๊ตจัดการ
เลี้ยงฝันโอ้ เออสวย
กันชนะไหม ชนะ ไอ้กันบัฟ กันมึงคนบัฟไหม อ้าว
มึงจะดูน้องหมูเด้งใครวะน้องหมูเด้งเบอร์4เบอร์ซิล่ามึงดูเบอร์4เบอร์ น้องหมูเด้งน้องหมูเด้งอะไรเนี่ยเบอร์4เบอร์ซิล่า
การรีบเก็บของ ไอ้ยูแม่งดีแม่งเด้งออกแล้ว มึงดูเกือบ21แล้ว 18
กลับเลยไหมน่ะกลับเลยกลับเลย ก็เอาของอะไรมาวะ
ซื้อข้าวอยู่นี่ก่อนได้ไหมวะ
นู่นแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวปล่อยให้ไปซื้อข้าว
เปลี่ยนเสื้อก่อน
กูใส่กับ
ไอ้เจชุด